กิจวัตรประจำวันครับ ตอนอยู่ในบ้าน ออกมาข้างนอกก็ยังโดนอยู่เหมือนเดิม เราจะบอกว่าคนนวดก็ง่วงเหมือนกัน อยากรู้ละสิ อยากรู้ละสิ อยากรู้ละสิ
Privacy ครับพี่
ว้าย
นอนละ เล่นคอมบนรถแล้วเวียนหัว
ถูก
ไม่จริง
คอม
จริง
คอมหรือโทรศัพท์
โทรศัพท์พูดผิด
ทำบ่อยๆมันจะมีภูมิต้านทาน
ที่สุดอะ
นะจ๊ะ
หลังกล้องเจอกันพี่
อะไรนะ
เปล่าครับหมายความว่า เดี๋ยวเราไปเจอกัน
ออกจากบ้านมาก็ไม่วายเจอกล้องเนาะ
ทะเบียนชง ทะเบียนชงครับ รถคันนี้เกิดมาเพื่อผมครับพี่ จริงๆ เลิศมากอยากจะถ่ายรูปเก็บไว้อะ
แอดเมอร์ซิเดน
ชอบมากอะ นี่ชง
ถ่ายไว้เหรอ
เออพี่ชอบไอ้เจ้า ตื่นเต้นมาก สยามครั้งแรกในรอบสามเดือนนะครับ เดินเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับแบบ ทุกวันนี้มันจะอาจจะทำอย่างนั้นไม่ได้แล้ว หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันต้องติดตามดูเอานะครับ
ต้นครับ ทำไมตอนหลับต้องอ้าปากด้วยครับ
อ๋อ วอร์มเสียงอะพี่
อ๋อ
ต้องวอร์มเสียงตลอดเวลาครับ ถ้าอ้าปากเนี่ยมันอ๋อมันจะแบบอ๋อข้างในอะไรอย่างเงี้ยพี่อาจจะไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าเป็นระบบแบบ เขาเรียกไงอะ ระบบเก็บเสียง
ครับตื่นยังครับ
อึนมาก
พี่ดูหน้าผมไม่มีคำบรรยายผู้ชมทางบ้านรู้
นี่คืออาชีพเสริมเหรอครับ
อาชีพเสริมครับโบกรถ เดี๋ยวรอทิปครับเดี๋ยวรอทิปครับรอทิปคนขับบ่ายโมงแล้ว ตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวนะครับ ตัดผมด้วย
เรารู้สึกเงียบๆนะคะหรือเป็นเพราะฝนตก เนาะ
เงียบด้วย
ความจริงแล้วก็เคยวิ่งผ่านมาแล้วรอบนึงนะครับตอนไปงาน
ใช่ตอนไปงานนายเท
เหนื่อยมากวิ่งตอนนั้น
แต่เราไม่ได้เข้ามาในข้างใน
ใช่ยังไม่เคยมาเดิน
วันนี้ไม่วิ่งเหรอครับ
พอแล้วพี่
ไม่วิ่งแล้วครับชิลครับ
เดินเถอะนะ หรือพี่อยากวิ่ง
ไม่เอาอะ
มาช็อปเสื้อผ้าไปใส่ครับ ช็อปแบบไม่จ่ายตังค์แบบมายืม <laughs> สนุกสนาน เต็มที่ครับ
โอ้โห
ขอเข้าไปดูได้ไหม
โอเค
กล้าเปล่า
ตามเขาดูไหมครับ ไป เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับตอนนี้
อ้าวเสร็จแล้ว sorry
ลีลาเยอะ
โอ้ย มีแกล้งด้วย เสร็จแล้วก็ได้
ตอนนี้กำลังเดินทางจะไปสัมภาษณ์ลง Post Today นะครับ หิวอีกแล้ว
บอสลูก
บอสอ่ะพี่ต้นเลย ไม่รู้ว่าเจอ AF8
ถ่ายรูปกันแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปมาถ่ายรูป
บอสหล่อขึ้นบอสโตขึ้น
อาจารย์สุดยอด
มันไม่กองมันไม่กองแกงเหมือนปีที่แล้วแล้วนี่หว่า
ครับ
ไว้เจอกันนะลูกนะ
ครับผมเจอกันบอส
ได้ไปสัมภาษณ์ต่อหรือไปแมกโนเลียสัมภาษณ์อะไร
สัมภาษณ์
เริ่มมีคนมองแล้วครับก็เริ่มแบบเอ๊ะ อืม เริ่มงงๆนิดนึงเริ่มแบบรู้สึกแปลกๆแต่ก็โอเคครับ เขาคงจำเราได้บ้าง ครับ คิดถึง moment นี้มากแต่ก่อนจะบอกว่า เลิกเรียนก็จะมาเดินอะไรเงี้ยครับ
ไม่ได้เดินมาสามเดือน
รู้สึก ไม่ได้มาสามปีสี่เดือน
ใช่
แต่ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดไม่ค่อยมาเท่าไหร่ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่
เด็กกรุงเทพก็ไม่ได้ค่อยมาเดินละ
ตามเข้าไปอย่างเดียว ไม่รู้จักที่จากทางเท่าไหร่ครับ
ยังไงบ้างครับ
หิวครับ
ซีเอาแบบซีหน่อย ซีอยู่แล้วนี่
ชงจนได้เรื่องต้น
ขอว่าใกล้กันนิดนึงได้ ไม่ต้องใกล้ขนาดก็ได้พอเอา
ถ่ายแบบเบาๆก็รู้สึก โอเคครับไม่เกรงมากครับ เบาๆจริงเบาๆจริงได้ไหม
ถ่ายคู่ด้วยนะ
นะครับ
ถ่ายคู่ด้วย
ถ่ายคู่โอ้โห
โอ้พี่พอแล้ว
เฮ้ย
ชงจนได้เรื่องเลยเนี่ย
อยากจะไหมอยากให้ได้อยู่ในกรอบของปลานะ
โอเคหนึ่งสองสาม ครับก็หลังจากที่แต่แต่ก่อนนะครับเป็น ยังไม่เข้า เอ เอฟ ก็ จะอ่าน magazine เยอะอะไรเงี้ยครับก็ ชอบฟังชอบอ่านเขาสัมภาษณ์บางคนก็แบบเออสัมภาษณ์เขาเออเขาพูดดีเนาะอะไรเงี้ยพอนี้นะครับถึงเป็นคิวเราบ้างแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นว่าไม่รู้ว่า จะพูดจารู้เรื่องหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ก็ชอบชอบไหม
ก็โอเคนะก็รู้สึกดีที่เขาแบบว่า ชื่นชอบเราอะไรเงี้ยครับ
ตำแหน่งที่เท่าไหร่ตอนนั้น Kacha ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะต้องได้ที่หนึ่ง ที่เท่าไหร่ก็ได้ตอนนั้น
ดีใจที่สุดแล้วครับได้มาขึ้นเวทีที่ Impact Arena เนี่ย
สิ่งที่ไม่ถามไม่ได้เพราะว่าเป็นประเด็นอยู่ในบ้านตลอดเวลาแล้วก็ทุกคนก็ติดตามว่าแบบจับคู่ให้กันอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างจริงเท็จยังไงบ้าง ลึกซึ้งยังไงบ้าง
จับคู่ลึกซึ้ง ลึกซึ้งนี่ <laughs> เป็นเพื่อนสนิทครับ
เป็นเพื่อนครับ สัมภาษณ์เป็นยังไงก็ สัมภาษณ์เป็นยังไง
นึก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 นานแล้ว
นึกนึกนึก ช่วยช่วยช่วยด้วยครับ
ต้องให้เพื่อนช่วยก็ต้องให้ช่วยให้ช่วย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 ด้วย
นึก
ก็สัมภาษณ์วันนี้นะครับก็สัมภาษณ์เกี่ยวกับว่าความฝันของเราอะไรเงี้ยการได้มา ยืนถึงจุดนี้มันรู้สึกยังไงแล้วก็พ่อแม่ภูมิใจกับเรามากแค่ไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ แล้วก็ฝากว่าแบบ
ฝากให้
คนที่มีความฝันคนที่อยากจะมาเป็นนักร้องอยากมาสมัคร เอ เอฟ ก็
ให้
บอก
ลุกขึ้นมาซะ
ลุกขึ้นมา
ทำความฝัน
รีบมาทำครับเมื่อมีโอกาสแล้วอย่าให้อย่าปล่อยโอกาสนั้นไปครับ
ใช่อย่าทำให้ความฝันมันเป็นแค่ความฝันที่อยู่กับเราไปจนวันตายทำรีบทำซะ
ใช่ครับอย่าลืมติดตามนะครับ
Post Today นะครับ
Tao ทานอะไรครับ
หมูน้ำตกครับ กับข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูน้ำตกครับ
อร่อยไหมครับ
แซ่บหลายครับแซ่บหลาย
อร่อยไหม
แซ่บครับครับแซ่บครับ อันนี้แยกเป็นสามสี่ชิ้นนะ บอกให้สั่งเหมือนกัน
อร่อยนะหรือไม่ทราบ
เอาละครับก็วันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับภารกิจเราในวันนี้นะครับ
ใช่ครับก็ สามารถติดตามพวกเราได้ใหม่ใน True Moment
ครับผมในวันพรุ่งนี้นะ
เราจะไปไหนกันต่ออะไรยังไงก็ติดตามชม
ติดตามนะครับบ๊ายบาย
อ่าอ่าอ่าจำเนื้อไม่ได้
ตายละ โอ้ความลับแตกอะนี่
อะไรครับ